มามี อันนี้หนูจะพาหมามีมากดบัตร BTS ปกติเราต้องไปกด ที่ตู้ที่มีพนักงานใช่ไหม แต่เราจะมาใช้นี่เลย เครื่องจำหน่ายตั๋ว
ค่ะตามแม่ไปทำไงก่อนนะ
ไหนบอกรู้ไง
ก็ปกติมาลูกเป็นคนจัดการให้ทุกที
เลือกว่าแม่จะไปสถานีไหน สมมติว่าเราจะไปสะพานควายแล้วกันนะไปสะพานควาย <laughs> อ่า ทีนี้เขาก็จะขึ้นราคาบัตรโดยสารมาใช่ปะ สิบหกบาทไปสะพานควายจากแยกคปอ
ไหน
แม่กดชำระด้วย คิว อาร์ code หรือว่าจริงๆเงินสดก็ได้ ก็คือรับแบงค์แบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบได้เห็นปะ
อ๋อ อ่า
แล้วก็เหรียญอย่างเงี้ย มันก็จะมีมันก็จะมีช่องใส่หมดเลย
แม่มีแบงค์ร้อยอ่ะ อ๋อใช้ใช้สแกนด้วยอันนี้แล้วกัน
อ่า แต่ว่าเราจะสแกนนะแม่คลิกเข้าไป
คิว อาร์ code
ชำระด้วย คิว อาร์ code
อุ้ย
ใช่ ทีเนี้ยก็จะขึ้นเป็น Rabbit Line Pay มาใช่ไหม แม่ให้คลิกไปที่ไทย คิว อาร์ Payment เห็นปะ
อ๋อนี่ไงใช่ไหมโอเค
สีน้ำเงินใช่ใช่ใช่ แม่คลิกเข้าไป อ่า ทีนี้เราก็มาเข้าแอปธนาคารของเรานะคะ เราก็ไปสแกนตรงนี้ อย่างนี้ สแกนเสร็จแล้วกดจ่ายไปเลย สิบหก
โอ้
บาท แล้วทีนี้ก็เนี่ยเรียบร้อย
สแกนโดยไม่รู้ตัวเลยแล้วก็หยิบบัตร
บัตรก็จะออกมา
เออไวมากเลย
มามีเอาบัตรเนี้ย บัตร BTS อย่างเงี้ย หน้าตาเงี้ย ชูชูบัตรหน่อยค่ะ ชูบัตรหน่อยค่ะ เห็นอีกด้านหนึ่งแม่ อีกด้านหนึ่ง <laughs> ไปค่ะ อันนี้คือบัตรแบบเที่ยวเดียว
แล้วทางไหนเข้าเอาแตะใช่ไหม
ใช่ เอาไปแปะ
แตะด้านนี้
แปะแบบที่เขาทำเนี่ย
แตะปึ๊บปึ๊บ
แปะด้านไหนก็ได้แม่ ไปแปะตรงเนี้ย ตรงกลมๆเนี่ย แปะไป ประตูก็จะเปิด
แม่จะงงตอนขึ้นบันไดว่าด้านไหน
ด้านนี้
อ่า
ก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปค่ะ
มา รู้แล้วตามแม่มา ตามมาเลยค่ะเดี๋ยวจะพาทัวร์
ตรงนี้ก็เดินไปรอนะคะ จะรอตรงไหนก็ได้ค่ะ รอตรงเนี้ย แม่เห็นลูกศรไหม ลูกศรที่เขาชี้เฉียงๆเนี่ย ก็คือเข้าอย่างเงี้ย เวลาเข้าเราจะต่อแถวกันตรงนี้ เวลาออกเราก็คนที่ออกจากข้างในเขาก็จะออกจากประตูตรงๆ ก็คือลูกศรนี้ แต่เวลาเราจะรอเข้าเราต้องรอตรงนี้
แม่ต้องรอตรงนี้
หรือจะยืนรอตรงนี้ก็ได้อะ
เออต้องแยกโอ้โห
ยืนรอ
ได้ลืมแล้วได้
โอเครถไฟมาแล้ว
มาแล้วรถไฟมาแล้ว
ไปค่ะ ไปรอตรงนี้ค่ะ
ไฟมาแล้วค่ะ
ไปรอตรงนี้ค่ะ ไป เข้าค่ะ เข้าไปค่ะ แม่ดูตรงประตูเห็นปะ เขาจะมีป้ายอยู่ข้างบนประตูแม่เห็นปะ
อืม
เขาก็จะบอกสถานีว่าเออ ตอนนี้เราอยู่สถานีไหนแล้วนะ เนี่ยตอนนี้เราอยู่สถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ ต่อไปก็จะเป็นสถานีอะไรเขาก็จะระระบุหมดเลย แม่ก็ดูได้ ถึงแล้วแม่ก็ ลงค่ะ ลงไปค่ะ ไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทางไหนไปทางไหน
ทีนี้หาทางลง ลงได้สองทางค่ะ
ทางออก
ลงทางนี้ก็ได้ไปลง
ทางออก
พอแม่ลงจากสถานีแล้วใช่ไหมแม่ก็เอาบัตร BTS ไปที่นี่ประตู ไปที่ประตู แล้วแม่ก็สอดบัตรตรงรูช่องนี้ สอดเข้าไป ไปแล้วแม่ก็เดินออกไปเลย เก่งมาก <laughs> ของดิวก็สอดบ้างนะคะ เอ๊ะประตูตรงไหนอ๋อเงี้ยง่ายไหมคะ กดบัตรเอง
ง่ายค่ะ
ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าให้มาขึ้น BTS คนเดียวทำได้ไหมคะ
ได้
จริงอะ
จริง
<laughs>
<laughs>
ให้ติดตามเพจอะไรคะ
อย่าลืมติดตามเพจ เชื่อหนูสิ
ค่ะไปค่ะ
<chuckles>
เดินไปเลยค่ะ <laughs> บ๊ายบาย